สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้พวกเราจะแนะนำเป็นคาเฟ่นะคะ อย่างที่พวกเราทราบกันดีว่าอุบลเป็นเมืองแห่งคาเฟ่นั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็เริ่มออกเดินทางจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็เจอสี่แยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนชยางกูลค่ะ ทางซ้ายมือนะคะก็จะเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆ ผ่าน เทสโก้โลตัสนะคะ แล้วก็ถึงสี่แยก ไฟแดงสุนีนะคะ แล้วก็ขับตรงไปค่ะ แล้วก็ ถึง สี่แยกไฟแดงหนองบัวนะคะ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายค่ะ เข้าสู่ถนนธรรมวิถีนั่นเองค่ะ ผ่านตลาดหนองบัวนะคะ แล้วก็เราก็จะผ่าน วัดหนองบัวนั่นเองค่ะ เป็นวัดที่อยู่กลางเมืองจังหวัดอุบล แล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ คาเฟ่ที่เราจะไปนะคะ ก็ชื่อว่า Loginn Cafe นะคะทุกคน จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ตรงหัวมุมสามแยกค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ร้าน Loginn Cafe แล้วนะคะ ส่วนนี้จะเป็นทางเข้าร้านนะคะ ตกแต่งด้วยธรรมชาติล้อมรอบร้านเลยนะคะ ทางหน้าร้านก็จะมีเป็นที่สำหรับจอดรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะคะ เนี่ยค่ะคือหน้าร้านของร้าน Loginn Cafe ค่ะ สไตล์มินิมอลนะคะ แล้วก็จะเปิดประตูร้านเข้าไปค่ะ พอเปิดประตูร้านเข้าไปเราก็จะเจอเป็นบาร์เครื่องดื่มนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับบาร์เครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีโซนสำหรับ ขนมนะคะ ก็จะมีขนมหลากหลายสไตล์นะคะ สามารถเลือกซื้อเลือกทานได้เลยค่ะ เรามาดูในโซนของเครื่องดื่มกันเลยนะคะ ก็จะมีเมนูที่ทางร้านแนะนำเป็น signature นะคะ แล้วก็เมนูร้อนเย็น ต่างๆนะคะ ราคาก็ถือว่าจับต้องได้นะคะ ก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะคะ กับพี่บาร์เทนเดอร์สุดหล่อของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ ในโซนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโซนห้องประชุมนั่นเองค่ะ พื้นที่ในห้องก็กว้างขวาง มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ สามารถประชุมกรุ๊ปใหญ่ได้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศสำหรับห้องประชุมนะคะ ก็ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาตินั่นเองนะคะ ก็สามารถแจ้งพี่พนักงานได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโซนทางด้านหลังนะคะ ตกแต่งด้วยสไตล์มินิมอลเช่นเคยนะคะ ดูสบายตาค่ะ ทางด้านหลังนะคะก็จะมีโต๊ะเอาไว้สำหรับทำงานหรือว่านั่งเล่นจิบกาแฟนะคะ หรือ ใครที่ต้องการแบบว่าสมองปลอดโปร่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถมานั่งอ่านหนังสือได้นะคะ วิวทาง ด้านหลังก็จะเป็น ธรรมชาติสีเขียวล้อมรอบนะคะ แนะนำเลยนะคะ Loginn Cafe ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะพาออกไปทาง ด้านหลังร้านเลยนะคะ ข้างนอกนะคะ ข้างนอกก็จะตกแต่งด้วยธรรมชาติสีเขียวนะคะ ร่มรื่นสดชื่นนั่นเองนะคะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ตกแต่งด้วยธรรมชาตินะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นทาง ด้านหลังร้านนั่นเองค่ะ เป็นวิวสวน สีเขียวสดชื่นนะคะ ดูสบายตามาก รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอเชิญเพื่อนๆที่มาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ลองแวะมา Loginn Cafe ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการไปคาเฟ่หรือว่าหาพิกัดร้านไม่เจอนะคะ ก็สามารถ search เข้าไปใน Facebook ได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเพจ Facebook ของร้านนะคะ ไปกันเยอะๆนะคะ